มันยาว
ปลานิลนึ่งแซ่บๆนัวๆค่ะปลานิลนึ่งแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะอาหารเช้านะคะ
เฮ้ยเกลือเนี่ยครั้งแรกก็เกลือเหรอ เกลือไหมพี่ เกลือมันดีกว่า
สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ
ประตูยากเปิดเขาบอกแม่เขา
ปลานิลนึ่งคู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า
อย่านะไอ้คืออย่างนี้
แซ่บๆนัวๆอาหารเช้านะจ๊ะ
มันทำทายว่ามันหูเรื่องมันบอกโอ้ย
ปลานิลนึ่งคู่ค่ะเพื่อนๆแซ่บเสียบมาเสียบมาเสียบ
อย่า หันมันบอ
แสดงตัวเสื้อขาวยังประกวด
กันด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มันออก 100,000 ด้วย
ดูค่ะดูค่ะสมาชิกของยายน้อยนะคะ เต็มบ้านเต็มช่องเลยค่ะ
เอาส้มตำ
เอ้ยเอาหัวหลานขึ้นมาให้เบิ่งแน่นี่ใส่ใส่
ป้าบน
เมื่อลาน
นี่เฮ้ยรอคักเนาะ <laughs> หัวหลาน
ไอ้เทียมโตแน่กับว่าได้เนาะ
เอ อหัวหลานหัวหลาน
กินข้าวกับมือแล้ว
ใส่เบิ่งคนกินข้าวดิกินข้าวแบบสมัยโบราณ
กับมือเหมือนกัน จะให้หาย
โอ้ยหน้าตาทันสมัยแต่ว่ากินข้าวกับมือ
ไปกินข้าวเสร็จได้ไง
ฮะ อุ้ย
ไปส่ง
เชี่ย
ตาไปด้วย
เขาเที่ยงเขายัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ว่าให้เขาอยู่เนี่ย
ปลาค่ะปลา
อย่างนั้นให้พวกเขารออยู่นี่
ใส่มาเบิ่งแน่ป้าดเป็นตะแสบตะนัวแต่
ลำไผ่เด้อค่ะ
ส้มตำส้มตำดูดิจานบางใหญ่
น้องสะใภ้นะคะเป็นคนตำค่ะ
ป้าดฝีมือน้องสะใภ้เบิ่งแน่จิ้มจักคำแน่
น้องสะใภ้
มือน้องสะใภ้
คนใต้ว่าตั้มให้เล่ากินมาให้
เมน
เมียน
ฮ่า
คุณละเงิน
ขอสักคำดิ
พี่หวานนู่น
โอ้ย
ให้เป็นตากล้อง
ขอจักคำอ่ะเอาไปวางเลย คำใหญ่มันเข้าปากก็ได้
เอาวางไว้น่ะ
จะกินอะไรมากินเลย
นะ
มีประตู
มาถ่ายรูปให้ป้าหน่อยสิ
กินกันยังไง
แซ่บแซ่บ ใส่ถูกรางวัลละมั้ง เออ
ถ่ายมา เดี๋ยวให้ป้าพรมาแล้วก็ถ่ายอีกเด้อ
เอ้ย
ให้หนูเป็นตากล้อง
อันนี้ไม่เอา
ตอนนี้ตากล้องอย่าเพิ่งกินข้าว
ยกถ้วยน้ำพริกให้ดูหน่อย
เอาถ่ายก่อนเอาทั้งสองภาพเด้อเดี๋ยวภาพไหนมาเนี่ย
น้ำพริกปลาทู ใช่ละปลาปลาหนึ่งตัวยังไง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอามาให้แน่ปลาหนึ่งตัวยังไง
เอ้า
ตัวนี้
ตอนเล่นคือบอกกินข้าว
ปลาหนึ่งก็โดนการชำแหละไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าปลานึ่งตัวใหญ่ 2-3ตัวเลยนะคะเพื่อนๆไปก่อน
ของผมเอง เดี๋ยวถ่ายอีกเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายเอาป้าพรเลย
อันนี้แกงเขียวหวานค่ะเพื่อนๆอุ้ยมีเยอะแยะมากมายกับเขา
เอาป้าพรตัวนี้ ถ่ายหมดเลย ก็ต้องเห็นยังเราพากันจะเซลฟี่ครับก็ต้องเห็นยังครอบครัว
เยอะแยะเลยค่ะ
เดี๋ยวได้วันนี้ผัดปลาไหลไม่มี ถ้ามีผัดปลาไหลแล้วสุดยอดเลย
เดี๋ยวใส่ สมัยพอคุณล้ำเด้อเนี่ย พัก ขาปตาหนึ่งอ่ะ
เวลาพูด